壊せる壊せない狂える狂えないあなたを見つけて。揺れた歪んだ世界に立った僕は透き通って見えなくなって見つけないで僕のことを見つめないで。誰かが描いた世界の中であなたを傷つけたくはないよ。覚えてて僕のこと。
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นสกายวอลในเซิร์ฟของคนไทยนะ ก็กลับมาต่อแล้วนะผมเมื่อกี้ไป ปัสสาวะมานะผมก็ นิดหน่อยเองนะไปปัสสาวะมานะ ออกเลยผมจะเล่นหนึ่งตาแล้วก็ไปนะผม คือช่วงเวลาที่ดีที่สุด คือเราไม่ได้ทำอะไร ยันแก่นะผม ไปตรงกลางไปตรงกลางไปตรงกลาง โอ้โห จ้า ตาแรกคือตาย ไม่เป็นไร มีตาต่อไปนะ ผมจะเล่นจนกว่า ไม่รู้จะเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงแบบ5 นาที กี่โมงก็ไม่รู้เนี่ย เซิร์ฟเป็นลายเนี่ยทำไมมันบั๊กเหรอ ไม่น่าจะบั๊กนะเซิร์ฟนี้โปรโมทแล้ว ID เซิร์ฟก็อยู่ล่างคลิปนี้เหมือนกันนะIP กับ พอส ใช่ป่าวะ ใช่ดิ โน่ ที่แปดแปดแปดนะ หมวกโอ้โหขอบคุณดาบ มีหมวกแล้วนะ ไปไปไป โอ้ย โอ้ดาบใจบุญโอเค มีอะไรบ้างนะ คลิปนี้ไม่สนุกขออภัยเดี๋ยวเปิดเพลงต่อโอเค นะ คลิปนี้ผมอาจจะเงียบๆหน่อยนะ โอ้โห โอ้โห อยู่กับพี่อยู่กับพี่ โอ้ปัก ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นเบสบอลกันดีกว่า เฮ้ย โง่ตกนะ ไม่เป็นไรนะ นะคลิปนี้โชว์กากแล้วเนี่ย โชว์โง่โชว์ความโง่ นะ โอ้รออีกนานเลยเดี๋ยวโตมาแล้วเดี๋ยว มาเจอกันใหม่ครับผมโอเคเริ่มเกมแล้วครับผม แร่โอ้ โอ้พระเจ้าเฮ้ยใครโยนดินมาวะ เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหม ฮะ เป็นดินลงน้ำไปอ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นนะ เดี๋ยวไปลองดูอีกทีว่า มีใครโยนมาหรือเปล่า นี่ได้แล้วโว้ยของดี ถ้ากูโง่ตกกูจะบันด่าตัวเอง เนาะ ต้องไปเล่น เล่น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  โอ้ยชิน ไม่เอาก็ได้วิ่งปลาลาบฆ่าคนแล้วกู แต่ เอาของมึงเอาของมึงเอาของหรือมึงเอา หรือว่ามึงจะเอาหรือว่าจะเอาฟูเดมอน ฟูไดมอนเย้แก ไม่คิดว่าจะเร็วอะไรปานนี้ โอ้โห โอ้ มีคนยิงกูไม่ตกด้วย อันนี้ผมไม่ได้ลงโปรนะ ผมจำได้นะ ทำไมโง่ตานี้ฟิวไปอย่างกับเดอะแฟตเลยมึง โอ๊ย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 แสบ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  โอ๊ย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 ฟันมากฟันมาก โอเคนะ นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายขอแค่นี้ก่อน ที่เมื่อกี้สกายวอลเล่นมาจบก็เพราะไอ้ตัวนี้มาครับผมต้องเลี้ยงไหนไหนลัง นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นสกายวอลให้ดูใหม่นะครับบ๊ายบายแตงบ๊ายบายก่อน บาย